นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทุกโข ปาปัสสะ อุจจโย ติเอ ณโอกาสบัดนี้ อาตมภาพ จะได้รับประทาน แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในปาปกถา พรรณนาพระสัตถุธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มกุศลบุญญาราศี ของท่านทั้งหลาย ที่มา ประพฤติปฏิบัติในวันนี้ ตามสมควรแก่เวลา นะวันนี้ เบื้องต้น นะก็ได้ ตั้งบาทพระคาถา ว่า ทุกโขปาปัสสะอุจโยเป็นอาทิ นะเพราะฉะนั้น นะ ในวันนี้ก็เช่นกันนะก็ได้มา พบมาปรารภพูดคุย นะเรื่องของ การ ทำบุญทำบาป นะเพราะว่า นะการที่เราได้ ทำบุญก็คือหมายถึงว่า เป็นเรื่องของกุศลส่วนคำทำบาปนั้นเป็นเรื่องของอกุศล นะเพราะฉะนั้น นะการทำ บาป ต่างๆเนี่ย นะก็หมายความว่า นะบาปเนี่ยส่งผลให้เราเนี่ย ไปสู่ ทุคติ นะส่วนบุญเนี่ย ส่งผลไปให้ สู่สุคติ นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะดำเนินไป นะเพราะว่าบาปเนี่ยเป็นสภาวะธรรม เป็นนามธรรม แล้วก็จับต้องไม่ได้ นะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกมันฝังลึกอยู่ในจิต เพราะนั้นจิตของคนเราเนี่ย นะที่เราได้ก่อเกิดการกระทำพฤติกรรมต่างๆเนี่ยก็อยู่ใน อำนาจจิตทั้งสิ้น อำนาจจิตทั้งสิ้น เพราะนั้นเมื่ออำนาจจิต พาให้เราก่อเกิดการกระทำคำที่พูดแล้วก็จิตที่คิด นะก็จะส่งผลทางด้านพฤติกรรม เพราะว่าคำว่าบาปนั้นมันเป็นสภาวะเป็นนามธรรมนะซึ่งเราไม่สามารถจับต้องได้ นะนี่จึงเป็นสิ่งที่ เราท่านทั้งหลายก็ต้องพินิจพิจารณา นะเพราะว่าบาปเนี่ยจะก่อเกิดการกระทำ ทาง ทวารทั้งสามก็คือกายทวาร วจีทวาร แล้วก็มโนทวาร นะอย่างนี้เป็นต้น นะทางกายทวารเป็นยังไง ตัวนี้เป็นตัวบ่งบอก นะอุปนิสัย ก็หมายความว่า นะ อุปนิสัยที่แสดงออกทางกายก็คือเป็นกิเลส อย่างหยาบ นะที่เรียกว่าวีติกมกิเลส เป็นกิเลสอย่างหยาบนะ ที่จะส่งผลให้ก่อเกิดพฤติกรรมทางกาย นะส่วนกิเลสอย่างกลางเนี่ย ก็เรียกว่า ปริยุทธานกิเลส คือกิเลสอย่างกลางนะ นะและอย่างสุดท้ายก็คืออย่างที่สามก็คือตัวอนุสัยกิเลส นะเพราะฉะนั้นในกิเลสสามอย่างเนี่ยก็จะแจงว่า นะแต่ละตัวเป็นอย่างไร นะก็คือหนึ่ง นะ วีติกมกิเลสกิเลสอย่างหยาบเลยเกี่ยวกับการความประพฤติอะไรต่างๆแม้กระทั่งนะในทางด้านสังคมก็อยู่ในความประพฤติก็แสดงออกทาง กายกับวาจาเท่านั้น นะคือจะควบคุม กิเลส อย่างหยาบเนี่ยก็คือคุมได้เพียงแค่กายวาจา นะส่วนกิเลสอย่างกลาง ก็คือ ปริยุทธานกิเลส เป็นกิเลสอย่างกลางนะที่มันปะทุขึ้นมาในจิตเรานะ นะอย่างเราบริกรรม มาภาวนาเอาไว้เนี่ย นะด้วยกำกับด้วยการภาวนานั่นแหละนะบริกรรมมาภาวนา ตัวนี้ก็คือเป็นกิเลส อย่างกลางนะอย่างกลาง นะแล้ว นะประการที่สามเนี่ยก็คือ กิเลส นะอย่างละเอียด ที่เรียกว่า อนุสัย นะตัวอนุสัยกิเลสนี่แหละ นะเป็นกิเลสอย่างละเอียด นะ ที่มันไม่ปรากฏ มันนอนนะมันนอนเนื่องอยู่ใน นะเรียกว่าในสันดานของเรา อันนี้จึงเป็น นะในส่วนของกิเลสที่มันปรากฏเพื่อควบคุมพฤติกรรม อะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้น นะเมื่อเราทราบสามอย่างนี้แล้วนะ นะก็เป็น ส่วนที่ นะเราได้ฝึกฝน ทางกายทางวาจาทางใจ นะส่วนผู้ที่ละได้เนี่ยก็ถือว่า นะเป็นที่โชคดีนะอย่างเช่นพระอรหันต์เนี่ยนะเขาละได้ ก็คือเป็น เรียกว่าเป็นวาสนา นะตัวเนี้ยเป็น ตัววาสนาที่เราท่านทั้งหลายนะ นะ ได้ประพฤติปฏิบัติแล้วก็สั่งสมอบรมมา ด้วยปัญญา นะด้วยปัญญา จึงเป็นสิ่งที่หลายท่านหลายคนเราท่านทั้งหลายเนี่ย นะที่ได้มาณที่นี้ นะได้มาแจงได้มาแสดงมีโอกาสได้ยินได้ฟังเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีที่เรา นะทุกท่านทุกคนได้ มาพบ ได้มาปรารภมาพูดคุยได้มาแสดง นะก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่เราก็ ละ จากกิเลสตัวเนี้ย นะโดยลำดับตั้งแต่ พระอริยบุคคล นะชั้นโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์อันนี้คือจึงเป็นลำดับของอริยบุคคลอย่างปุถุชนอย่างเราๆเนี่ยเราก็ค่อยๆละค่อยขัดเกลาค่อย นะประพฤติเพื่อ ให้เราได้ฝึกตนนั่นเอง นะนี่จึงเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายสามารถทำลายตัวนี้ได้นะด้วย นะการที่เราได้สั่งสมบาปเอาไว้เนี่ย นะหมักดองเอาไว้เนี่ยเพราะว่า ตัวบาปเนี่ย นะเราก็ ดูความประพฤตินะว่ามีความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรต่างๆนี้จึงเป็นสิ่งที่ เราท่านทั้งหลาย นะนะมาได้ยินได้ฟังเพื่อให้เห็นว่านะบาปนี่ส่งผลอย่างไร นะเพราะว่าบาปมันเป็นความรู้สึกเป็นนามธรรม นะ ต้องดูที่พฤติกรรมของบุคคลเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เช่นเดียวกันได้มีโอกาสมาพบ มาพูดมาคุยโดยเฉพาะญาติโยม นะที่ นะมาส่งเสริมสนับสนุน นะสนับสนุน โครงการนะโครงการอันนี้จึงเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้ ร่วมด้วยช่วยกัน นะสุดท้ายนี้ก็ขอบุญกุศลคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติมา จงส่งผลดลบันดาลให้ เราท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ด้วย จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณคุณสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จทุกประการ รับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการละชนี
สาธุ